สวัสดีค่ะ นานแล้วไม่ได้พบกัน นานไหม
นานอยู่
ทำไม พอแบบพอเรารักกันเนี่ยห่างกันวันหนึ่งก็คือนาน
วันหนึ่งก็นานแล้วฮะ
เริ่มต้นก็ปากหวานกันเลยทีเดียว โอเค ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาเล่า
เล่า โทษทีมิช้า
ก็จะบอกว่าด้านหลังก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ เพราะว่าก็เริ่มปรับภูมิทัศน์จากเรือนว่างเสร็จแล้ว เราก็มาจัดสวนกันสิคะ จะได้เป็นภูมิภาคอันน่ารื่นรมนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็เตรียมนะคะ เดี๋ยวก็จะทยอย เพราะว่าก็ถ้าหลายๆท่านมาก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ บอกแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะคุยไม่รู้เรื่องเนาะ เมื่อวานพี่นรินทร์รัตน์มายังบอกว่าเปลี่ยนไปหมดแล้ว เปลี่ยนไปหมดแล้ว ต้องตามดู เพราะถ้าไม่ตามดูจะทำไมคะ
คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ขออนุญาตใช้ เริ่มจากตรงนี้เลยทีเดียว
ครับ
ลานผึ่งบาทและ
ตากจี
ตากจีวร เริ่มแล้วนะคะ เริ่มเมื่อสักวันสองวันที่ผ่านมานะคะ พระอาจารย์ก็เมตตาอนุญาตเริ่มได้เดี๋ยว เดี๋ยวมีพา พาไป นี่พระอาจารย์ยังทำงานอยู่เลย นี่เท่าไหร่แล้วได้กี่โมง
เอ่อ ห้าโมงยี่สิบครับ
ยังทำงานอยู่เลยอ่ะ แล้วเราก็ต้องทำ อุปถากไป รอรับฟังคำสั่งแล้วทำให้
พอใจครับ
ให้ใครคะ พระอาจารย์
ให้พระอาจารย์
เดี๋ยวไปกราบพระอาจารย์กันค่ะ ท่านท่านคุยกับพี่จะเราจะลงต้นไม้กะว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อย แล้วไม่ติดอะไรใดๆ และพอเป็นไปได้ จะไลฟ์พรุ่งนี้ จะไลฟ์พรุ่งนี้ จะ จะนะ จะพยายามให้ดู ให้ดูด้วยกัน อาจารย์คะขออนุญาตค่ะ
อืม
เริ่มแล้วค่ะ ลานผึ่งบาทค่ะ และตากจีวรค่ะพระอาจารย์
เออ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
พระอาจารย์เมตตาอนุญาตได้สักสองวัน แต่ก็เริ่มเข้ามาปรับค่ะ
อ่าฮะ อืมแต่ตอนนี้วันนี้ก็ปรับพื้นที่นะไปค่อนข้างเกือบหมดละก็คือลงลงลูกรังปูก่อนแล้วก็เดี๋ยวทรายปิดหน้าแล้วก็ค่อยหินปูทับอีกทีนะแล้วก็วันนี้ก็กำลังมาคุยเรื่องการลงต้นมงต้นไม้กันเอาต้นไม้แบบใหญ่เลย <laughs> ขนาดใหญ่หลายตันนะตอนนี้กำลังคุยกันเรื่องเอ๊ะจะเอาเครน <laughs> ยกอุ้มยังไงใช้
ค่ะ
ขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะไหวไหมก็ดูตามเหตุตามปัจจัยนะ ก็น่าจะ เรียบร้อยด้วยดีนะอนุโมทนากับทุกๆจาคะสมทาด้วยนะ ที่จาคะมาที่บัญชีของวัดนาป่าพงนะ ก็พยายามตั้งจิตตั้งเจตนาด้วยการละความตระหนี่เป็นมลทินนะเพื่อให้เราได้รับผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่นะ ก็ขออนุโมทนามาสาธุ
ก็เมื่อสักครู่นะคะ พระอาจารย์ท่านก็เมตตานะคะ อนุโมทนากับพวกเรานะคะ เม็ดฝนนะคะ ตาก็รู้สึก อิ่มเอมใจแล้วก็นึกถึงคำที่พระอาจารย์เมตตามอบให้กับพวกเราเมื่อสักครู่อะค่ะ ว่าเราคงได้รับผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ ก็เป็นไปตามเจตนาของพวกเราทั้งสิ้นนะคะ เป็นกรรมของพวกเรากรรมดีนะคะ ก็คือเราร่วมกันเป็นเม็ดฝน แล้วก็กำลังตกอยู่ที่ลานผึ่งบาตรและตากจีวรนะคะ ก็คืออานิสงส์ใหญ่แน่นอนนะคะ เป็นอะไรที่ทำให้พระอาจารย์และคณะสงฆ์ผาสุกนะคะ อะไรจะยิ่งไปกว่านั้นเนาะ ก็เอาเท่านี้ก่อน ติดตามพรุ่งนี้นะคะ ติดตามพรุ่งนี้ตาจะพยายามไลฟ์สดให้ได้นะ เพื่อที่เราจะได้เห็นการพัฒนาการปรับ ไปด้วยกัน อนุโมทนากับทุกๆจาคะเลยนะคะ เม็ดฝนทุกเม็ดฝนมีความหมายเสมอตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไป เราไม่ต้องพูดกันแล้วละ เพราะว่าเรากระทำกันทุกวันนะ ทำทุกวันเพื่อตัวเรา นะคะ ก็ต้องอนุโมทนาอีกครั้ง เม็ดฝน จุ๊บจุ๊บ พบกันนะคะ พรุ่งนี้